สวัสดีจ้าพี่น้องสุคนจ้าแพรพากิน มื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้จ้าแล้วก็มีแจ่วปลาแดกจ้ามาจ้ามาแซ่บนำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าล่ะจ้า จ้ามาแซ่บๆนำกัน ซุป หน่อไม้ ใส่งาหอมจ้าหอมงา งาขั่ว ผักเขาก็สิมี ถั่วฝักยาว ผักชีใบเลื่อย กระเจี๊ยบ หน่อไม้ต้ม แจ่วแซ่บจ้ะ เผ็ดแต่แซ่บ หน่อไม้อ่อนๆเลยจ้ะ แซ่บๆ จ้ำคำใหญ่ๆ อ่อนเดียว กินผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้ะ เฮามาเฮ็ดงานเนาะ หาเช้ากินค่ำ เขือก็อ่อนดี เจ้า แซ่บจ้ะ แซ่บคือเก่า เฮ็ดเองก็แซ่บเองจ้า คำใหญ่ๆ กระเจี๊ยบสด หวาน หวานกรอบ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับกับข้าวบ้านเฮา ตำป่นตำแจ่วไปมื้อๆ ก็แซ่บจ้ะ ตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ย บ่อยากกินดอกป่นอยากแจ่วอะ พอตอนนี้เป็นจั่งใด ถามหาอยากกินฝีมืออีแม่ เพิ่นว่า ทำตาสวด เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ ก็เผ็ดอันนี้หรืออันนี้ อันนี้แหละ แซ่บ เผ็ด มะเขียบนี่แซ่บเด้อจ้า แตงกวา ฝนก็ตกจ้าทุกคนจ้า ทางพุ้นตกบ่จ้า จ้ำแจ่ว สีสัน จ้า หน่อไม้ก็เอามาจากบ้านจ้า แม่เพิ่นเฮ็ดไว้ เฮ็ดใส่ถุงไว้ ให้หลายเติบ โอ้ย แซ่บจริงๆ เอาจ้า คำปิดท้ายนะจ๊ะเนาะ แซ่บ กับข้าวบ้านเฮานี่แซ่บ เฮ็ดเองแฮ่งแซ่บจ้า โอเคจ้า คลิปนี้แพรก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แพรคลิปต่อไปนะเด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย